ลิปสติกแบบไหนเหมาะกับแต่ละสายการบินมาดูกันเลยค่ะ แต่ละสายการบินเขามีโทนของเขา ถ้าทาผิดโทนเขาไม่เอาเลย เดี๋ยวครูฝ้ายจะบอกให้ว่าแต่ละสายการบินชอบโทนไหนกันมา เรามาดูตะวันออกกลางก่อนเลยนะคะ ตะวันออกกลางเนี่ยนี่คือโทนที่ตะวันออกกลางชอบเห็นไหมคะ นี่คือสไตล์ Emirates เลยนะคะ แดงนี้เลย ศูนย์หนึ่ง Sephora แต่ตะวันออกกลางสายอื่นเนี่ยก็เป็นเบอร์นี้ได้นะคะก็จะออกเป็นแดงก่ำๆนิดนึง และนี่คือเคล็ดลับที่หลายคนไม่รู้ Etihad เนี่ยเขาชอบสีประมาณนี้นะ ใครทาสีแดงไปเนี่ยไม่ชอบนะคะ และที่สำคัญสีเนี้ยไม่ใช่แต่ Etihad อย่างเดียว สามารถไป Singapore Airlines แล้วก็การบินไทยก็ชอบ มาเรามาดูแถบในไทยกันดีกว่านะ ในไทยการบินไทย ชอบมากเห็นไหมแอบมีความคล้ายกัน ชมพูแบบแจ่มๆอย่างเงี้ย ถ้าจะไปไทยสมายเนี่ยนกแอร์ขออนุญาตเปลี่ยนโทนนะคะ บางกอกไทยสมายนกแอร์ขอโทน soft ๆไปก่อน นี่เลย ยังออกความละมุนหวาน หรือจะหวานแบบออกแนวน้ำตาลน้ำตาลแบบนี้ก็ได้ ใครชอบแนวพีชนะ อันนี้ก็จะเป็นออกแนวน้ำตาลพีชพีชไทยสมายก็ชอบเช่นกัน สรุปนะคะ Emirates คาตาร์ Etihad การบินไทย สิงคโปร์ บางกอกแอร์เวย์ส นกแอร์ ไทยสมายล์ perfect ค่ะ